นี่เรามีเมนูเด็ดมาให้ชมนะคะ วันนี้เราทำขาหมูพะโล้สูตรของเราเองค่ะ เราก็ได้ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้เอามาให้ชมค่ะ อันนี้เราไม่มีผักดองไม่มีผักอะไรนะคะ เรามีผักอะไรเราก็มาจัดแต่งในจานแบบนั้นนะคะ ตามสไตล์เราค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ คือน้ำพะโล้ของเราค่ะ เราทำแบบสูตรเราง่ายๆสไตล์ต่างแดนค่ะ นี่ค่ะ ก็เข้มข้นตามนี้ อันนี้น้ำนี่เราก็สามารถทำเป็นน้ำก๋วยจั๊บได้นะคะ แล้วก็ขาหมูพะโล้ของเราก็นุ่มอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากลับให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ขาหมูถูกนะคะ ไม่ค่อยแพงมากที่นี่นะคะ ก็อาจจะมีเนื้อเยอะบ้างน้อยบ้าง แต่อันนี้เนื้อจะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้เนื้อจะเยอะค่ะ ก็จะเป็นส่วนกระดูกส่วนต้นขาเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ช่วงนี้จะเป็นกระดูกเยอะนะคะ เราจะกลับมาช่วงที่เนื้อเยอะๆค่ะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะ เราจะลองมาปาดดูนะคะ หรือใช้มีดหั่นดูนะคะว่าเราต้มได้เปื่อยดีขนาดไหนเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ขาหมูของเราก็เปื่อยดีค่ะ เครื่องเคียงเราก็มีตามที่เห็นนะคะ คือกระเทียมพริกสด เราไม่มีพริกเล็กค่ะ หมายถึงพริกชี้ฟ้านะคะ กระเทียมโทนค่ะ หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็ต้นหอม ทุกอย่างที่เรามีนี้มีอยู่ในบ้านนะคะ อะไรที่เรามีอยู่ในบ้านเราก็มาจับใช้ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ค่ะ ต้นหอม นี่ค่ะ เราไม่มีผักดองค่ะ เราไม่ได้ทำนะคะ ก็เป็นหน้าตาของขาหมูพะโล้ของเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่สูตรเราเองค่ะ สูตรก็มีทั่วไปง่ายๆนี่ค่ะ เราก็จะมีพริกไทย มีเกลือ มีน้ำตาล มีซอสดำ ซอสหอยนางรม แล้วก็ใบกระวาน แล้วก็อะไรอีกเนาะจำไม่ได้ค่ะ ที่เขาเรียกกันเนาะหลายๆอย่าง ก้านพลู ก้านพลูนะคะ นี่ค่ะ ก้านพลูนะคะ นี่ค่ะ ก้านพลูนะคะ ดอกจันค่ะ วิธีทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากสำหรับเรานะคะ นี่ค่ะ ดอกจันนะคะ นี่หอมมากค่ะ ก็กลายมาเป็นขาหมูพะโล้น่ารับประทานอย่างนี้ละค่ะ เราก็ชอบหวานเราก็เติมหวาน เราชอบเค็มเราก็เติมเค็มอยู่ที่เรานะคะ รสชาติทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากคลิปด้วยนะคะ จะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆมาให้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจกันเนาะ ขอบคุณมากมายเด้อค่ะ Thank you very much นี่นะคะ